สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำการตัดต่อเฟืองท้ายครับ ตัดต่อตัดต่อเพลาย่นเพลาให้สั้นลงครับ จากเพลาแบบนี้ จะล่นให้เหลือสั้นลง แคบๆครับ เพื่อให้พอดีกับตัวรถของเราครับ และนี่ครับผมได้ตัดไว้แล้วครับ นี่ครับ ตัด ล่นให้สั้นเหลือประมาณนี้ครับ และแกนเพลาก็จะตัดให้สั้นเหมือนกันครับ นี่ครับแกนเพลา มันจะมีแบบนี้อยู่สองข้างครับ โดยผมจะตัดท่อนกลางทิ้งครับ แล้วเอาปลายมาต่อกับโคนครับ ให้เหลือสั้นลงครับ ซึ่งจะเหลือแค่ประมาณนี้ครับ นี่ครับจะเหลือแค่นี้ครับ จะตัดย่นให้สั้นลงเพื่อให้เหลือขนาดนี้ครับ โดยการ โดยการที่ผม ตัดย่นแล้วมันจะต้องต่อครับ โดยการต่อผมจะทำใช้เครื่องกลึงครับ ใช้เครื่องกลึงเล็กเจาะรูตรงกลางแกนเพลาครับ เครื่องกลึงเล็กตัวนั้นครับ นั่นครับ เจาะรูตรงกลางแกนเพลา แล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเป็นแกนเป็นเดือยแบบนี้ครับ ใช้เครื่องกลึงทำเป็นเดือยแบบนี้ครับ เพื่อที่จะใช้ ในการสวมต่อกันครับ นี่ครับ เพื่อให้ได้ศูนย์กลางครับ ไม่ให้มันคดไปคดมาครับ หรือให้คดไปคดมาน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ โดย โดยเราจะต้อง slope ให้เป็นแบบนี้นะครับ slope ทั้งสองฝั่งให้มันเฉียงแบบนี้ครับ เพื่อที่เราเวลาเราเชื่อมมันจะได้มีพื้นที่ในการ มันจะได้มีพื้นที่ที่ให้เหล็กที่เราเชื่อมนั้นจับได้เยอะครับ โดยการโดยในการเชื่อมนั้น ในการต่อเพลาทุกครั้งผมจะ ต่อบนเครื่องกลึงครับ นี่ครับ ตอนเชื่อมจะเชื่อมบนเครื่องกลึงครับ นี่ครับ จะเชื่อมบนเครื่องกลึงแบบนี้ครับ นี่ครับ เชื่อมเชื่อมจนกว่าจะเต็มครับ จะเชื่อมจนกว่าจะเต็มครับ นี่ครับ จะเชื่อมจนกว่าจะเต็มครับ เชื่อมทั้งสองข้างครับ มันจะมีแบบนี้สองอันครับ เราจะต้องเชื่อมแบบนี้ทั้งสองอันครับ เครื่องกลึงนี้เป็นเครื่องกลึงเล็กครับ ใช้งานเบาๆได้ครับ แต่ถ้าใช้งานใหญ่ๆจับหัวจับมันจับไม่ได้ครับ ซื้อไว้ใช้เองครับ ถ้าเชื่อมมันแท่นกลึงมันจะได้ศูนย์ครับ มันจะโอกาสที่คดมันจะน้อยลงกว่าเดิมครับ ถ้าใครมีเครื่องกลึงใหญ่จะดีกว่านี้ครับ เพราะมันจะทำให้งานเร็วขึ้นครับ มันจับ มันจับหัวจับได้ครับ หัวจับเครื่องกลึงนี้มันเป็นเครื่องกลึงเล็กครับ ขนาดมินิ ทำให้จับงานใหญ่ๆไม่ได้ครับ ยัง ยัง การเจาะเฟืองโซ่ใส่ที่เพลาล้อหลังผมต้องจ้างเครื่องกลึงใหญ่ทำครับ เพราะหัวจับมันจับไม่ได้ครับ
ถูกออกเราก็รีบบอกว่าเอาเลย
ตู้ตู้เชื่อมของผมก็ไม่ค่อยดีครับ มันเป็นตู้เล็กครับ
ซื้ออย่าว่าสองจุดหกอย่าว่า แรงดึงเชื่อมได้จริงเลย
มันเป็นตู้เชื่อมเล็กครับ ทำให้ไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เชื่อมลวดใหญ่ๆไม่ได้ เชื่อมลวด เชื่อมลวดแรงดึงไม่ได้ครับ ถ้าเป็น ถ้าใช้ลวดเชื่อมแรงดึงจะดีกว่านี้ครับ ในการต่อเพลา เพราะมันจะอยู่ดีกว่า แต่ตู้เชื่อมของผมมันเชื่อมไม่ได้ครับ ผมลองซื้อลวดเชื่อมแรงดึงมาแล้ว อาจจะเป็น เป็น อาจจะเป็นเพราะว่าตู้มันแรงไม่พอหรือว่ายังไงไม่รู้ครับ มันเป็นตู้เชื่อม สองร้อย แอมป์อะครับ
ไปถามคนที่รู้
ท่านผู้ชมท่านใดพอจะรู้ช่วยแนะนำ แนะนำในคอมเมนต์ได้ครับ
สองจุดหก
ว่าลวดเชื่อมแรงดึง สองจุดหก ขนาด สองจุดหก มิล ตู้เชื่อม สองร้อย แอมป์ สามารถเชื่อมได้หรือเปล่าครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสายเชื่อมของผมมันยาวด้วยก็ไม่รู้ครับ สายเชื่อมของผมค่อนข้างยาวด้วยครับ อาจจะทำให้ไฟมันอ่อนเลยเชื่อมไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ มันเป็นตู้